สวัสดีครับผมวันนี้เรามาทำแกงข้าวเบ๊อะกันนะครับผม เริ่มต้นเลยนะครับสำหรับการทำแกงข้าวเบ๊อะวันนี้เริ่มต้นจากการ ต้มน้ำนะครับผมร้อนๆวัตถุดิบของเราก็จะมีหน่อไม้สดนะครับผม ตามด้วย ซี่โครงหมูนะครับจากนั้นเราก็เอา หน่อไม้ไปต้มก่อนนะครับ เทคนิคการต้มก็คือเราห้ามโกนเด็ดขาดนะครับผม คือเราจะต้มจนมันสุกนะครับเพื่อมันไม่ให้มันขมนะครับ ก็ใส่ไปพอประมาณนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยซี่โครงหมูเลยนะครับอันนี้ก็จะทำให้น้ำหวานมากเลยนะครับ ทีเด็ดของเราเลยนะครับผม ข้าวไก่ป่านะครับ พันธุ์นี้อร่อยมากๆนะครับผม แล้วก็มีที่เดียวที่ขุนแปะด้วยนะครับ จากนั้นนะครับผมเมื่อเราเอาทุกอย่างลงไปแล้วนะครับเราก็รอจนน้ำเดือดนะครับ เราก็ต้มไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเราก็หมั่นเปิดดูนะครับว่าเดือดหรือยังนะครับเพราะตอนนี้คือ หิวมากๆเลยครับและ ในที่สุดก็เดือดแล้วนะครับประมาณยี่สิบนาทีนะครับผม จากนั้นเราก็มาดูก่อนนะครับว่าหน่อสุกหรือยังนะครับ เราจะไม่โกนบ่อยนะครับนี่คือเครื่องปรุงของเรานะครับก็จะมี น้ำพริกนะครับที่เราตำไว้แล้วก็จะมีกระเทียม พริกนะครับผมพริกแห้งหอมแดงนะครับแค่นั้นนะครับ พอหน่อสุกแล้วนะครับผมเราก็จะใส่เครื่องปรุงลงไปครับผม เป็นอาหารบ้านๆนะครับผมของชาวกะเหรี่ยงแต่ว่า อร่อยมากนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นใบปูลิงนะครับที่เราจะใส่ในแกงข้าวเบ๊อะของเราในวันนี้นะครับ พอเราปรุงรสต่างๆแล้วนะครับผมเราก็ต้องทีนี้ก็ถึง วิธีการคนแล้วนะครับผมก็ต้องคนค่อนข้างถี่แล้วก็บ่อยนะครับ นี่คือเคล็ดลับความอร่อยนะครับผม อ่าพอทุกอย่างนะครับผมลงตัวแล้วนะครับผม เราก็จะมาเช็คสีเช็ครสชาติกันนะครับผม สุดท้ายคือการใส่หอมนะครับแล้วเราก็ได้เมนูของเราในวันนี้แล้วนะครับแกงข้าวเบ๊อะนะครับ กับขันโตกแบบนี้ ตอนนี้คือหิวมากๆเลยนะครับ ข้าวไก่ป่านะครับผม ตามด้วยข้าวเบ๊อะแสนอร่อยของวันนี้นะครับเดี๋ยวผมขอตัวไปทานอาหารก่อนนะครับผม แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ